สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซอร์ไนค่ะนะคะกับช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะช่องทางโปรฟอร์ด by Nanny นะคะเป็นช่องทางการซื้อขายรถยนต์ออนไลน์นะคะสามารถทัก เข้ามาหาเซลล์แนนได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code ที่ท้ายคลิปนะคะหรือทักกับเบอร์โทรโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนก็ได้หรือเซฟเบอร์เซลล์แนนก็ได้นะคะในส่วนของการซื้อขายรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นและการตกแต่งทุกแบบทุกสไตล์นะคะบริการไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านแล้วก็จะส่งให้ถึงที่บ้านด้วยวันนี้นะคะกับอีกหนึ่งคันก่อนที่ราคาใหม่จะปรับขึ้นหลังปีใหม่
วันนี้เป็นวันที่ 13 นะคะ เดือนธันวาคมนะคะ 2566 นะคะ กับ Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ราคาจำหน่ายตอนนี้นะคะ 1,314,000 บาทนะคะ ในส่วนของปีหน้านะคะ มีการปรับขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับราคานะคะ ในส่วนการตกแต่งคันนี้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าพรีเมียมสุดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าคันนี้หล่อแค่ไหนนะคะ แล้วก็ดุดันแค่ไหนค่ะสำหรับคันนี้นะคะแนนติดตั้งสกู๊ปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองนะคะ ก็ทำสี two-tone ค่ะ สีดำด้านตัดสลับกับสีตัวรถนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ โลโก้ด้านหน้าตัวม้านะคะ เราเพิ่มความโดดเด่นนะคะ โดยการที่ทำเป็นสีดำเงานะคะ ก็ทำให้ตัวสกู๊ปนะคะ ดูมีมิตินะคะ แล้วก็ม้าโดดเด่นสวยงามสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีสันต่างๆ ลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ อยากได้สีสันแบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นคำว่า Ranger นะคะ เป็นตัวอะคริลิกนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาสวยๆเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระจังให้ใหม่ค่ะ เป็นกระจังทรง Raptor นั่นเองนะคะ ฟอนต์ FORD งานทำปั๊มนูน 3 มิตินะคะทำสีดำเงานะคะ พร้อมกับเพิ่มเติมไฟ LED bar นะคะ ตัวนี้เป็นไฟให้ค่าแสงสีส้มนะคะ ชุดไฟด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถทำสีสันเลือกสีได้นะคะ จะมีสีส้มสีขาวนะคะ ก็อยากได้แบบไหนแจ้งได้ แล้วก็ในส่วนของการ แต่งด้านหน้านะคะ อยากได้การตกแต่งแบบไหนสามารถแจ้งเซลล์แนนได้นะคะ เราสามารถเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ ที่เป็นชุดกันชนวายนะคะทำสีสันได้ หรืออยากจะแปลงหน้าเป็นหน้า Raptor แจ้งได้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่กำลังมาแรงเลยนั่นก็คือชุดแต่ง Victor นั่นเองนะคะ อยากได้แบบไหนดุดันยังไงนะคะ ตามสไตล์นะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะคะสำหรับ Wildtrak 4x4 นะคะ ชุดไฟจะเป็นชุดไฟ Matrix LED นะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบอัจฉริยะของ Ford นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ มีไฟโปรเทคเตอร์2ดวงนะคะ ปรับ calibrate เอง แล้วก็ตัดแสงแยงตาเวลามีรถสวนมานะคะ มีไฟ daytime running ที่เป็นตัว C นะคะ เอกลักษณ์ของ Next Gen นะคะ ก็บ่งบอก DNA ของ Next Gen นะคะรอบคันนี้นะคะ ด้านล่างเป็นกันชนเดิมนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ การ์ดด้านหน้าเขาจะเป็นสีกาไฟนะคะ แข้งด้านล่างเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านล่างแบบนี้นะคะ แนนติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้เป็นซุ้มล้อของแรปเป็นซุ้มล้อโป่งทรง Raptor นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 5.5 นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ เก็บงานนะคะ ยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการยึดน็อตนะคะ เป็นตำแหน่งน็อตเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ก็ทำให้รถดูล่ำนะคะ ด้านหน้าดูหล่อและลงตัวนะคะดุดันมากๆนะคะ เป็นการคุมโทนนะคะ สีตัวรถบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เพิ่มความโดดเด่นด้วยการตัดขลิบด้วยสีดำเงานั่นเองนะคะ ในส่วนของไฮไลท์คันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ล้อแม็กและตัวปั๊มเบรกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะไฮไลท์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ตัวคาลิปเปอร์เบรกนั่นเองนะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะ สีสันโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นคาลิปเปอร์เบรกนะคะ ตัวนี้เป็น 19Z นั่นเองนะคะ ตัวสีนะคะเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ สะท้อนแสงแบบนี้เลยนะคะ กัดสีด้านในนะคะคำว่า Brembo เป็นสีดำนะคะ ในส่วนของการเลือกสีสันนะคะ แล้วก็ตัวสีในส่วนของอักษรนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งการทำสีสันนะคะ กัดสีได้อยากได้สีสันแบบไหนแจ้งได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้การเบรกนะคะหนึบขึ้นนะคะ อันนี้มั่นใจแน่นอนนะคะ แบ่งเบรกทีถนนย่นกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มเบรกแบบ 6 pot นั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เบรกไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ จากขนาด 18 นิ้ว เปลี่ยนให้เป็นแม็กขนาด 20 แบบนี้นะคะเป็นลายก้านวายกึ่งมิลลินเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ก้านแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นถึงความบางนะคะ แต่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมในส่วนของการผลิตใหม่นะคะ Performing นะคะ ก็ทำให้ตัวแม็กนะคะมีน้ำหนักเบานะคะ อันนี้ก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัวล้อส่วนของตัวยางนะคะ แล้วก็เสริมให้ดูมีความเต็มซุ้มนะคะ ดูใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เป็นยาง oversize แบบนี้นะคะ เป็นยาง Crossleader นะคะ ซีรีส์ยาง 33คูณ12.5 R 20นะคะ ตัวแม็กนะคะ เป็นงานของ A Vampire นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะสำหรับ A Vampire มาแรงนะคะสำหรับ Next Gen Gen นี้นะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนปีกนกให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวปีกนกนะคะ เป็นปีกนกของโยงนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ เพื่อคุมโทนกับตัวรถนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงแจ้งได้นะคะ หรืออยากได้เป็นแบรนด์ของ Profender แจ้งได้ หรือจะเป็นในส่วนของแบรนด์อื่นก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ เปลี่ยนในส่วนของ survey bar ให้นะคะ จัดทรงรถให้นะคะ ตัวนี้ยกรถขึ้นไป 2 นิ้วนะคะ ก็ทรงรถสวยๆล่ำๆนะคะ รับกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่เรามีการปรับเปลี่ยนนะคะ ก็ดูสวยและลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นั้นติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันบานหน้า 60 รอบคัน 80 นะคะ ติดตั้งเบ้ากันรอยนะคะ ตัวครอบไฟด้านหน้าไฟท้ายนั้นติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดงานแนบของ Ranger ตรงรุ่นนะคะ แล้วก็ด้านหลังกันบ้างนะคะ อย่างที่แนนแจ้งนะคะ ในส่วนของตัวปั๊มเบรกเรามีการเปลี่ยนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็อย่างที่แนนแจ้งเลยสีเขียวมะนาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเบรกมือไฟฟ้าก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ ก็สวยๆเลยนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ดูโดดเด่นมากๆนะคะ จอดที่ไหนนะคะ ก็หล่อและลงตัวนะคะ ตัวนี้แบบหล่อแบบพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่รอคอยงาน Hamer นะคะ ในส่วนของที่ผลิตร่วมกับ Ford นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็ก Hamer นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ ตัวแบรนด์ Hamer นะคะ ผลิตให้กับ Ford โดยตรงนะคะ จะติดตั้งที่โชว์รูมนะคะ จะไม่มีขายด้านนอกนะคะ คันนี้ติดตั้งคันแรกของโชว์รูมเลย สวยมาก ๆ เลยนะคะ แข็งแรงดูแน่นและบึกบึนมาก ๆ นะคะ เป็นสีดำ powder coat แบบนี้ แล้วก็มีลาย Kevlar สวย ๆ แบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์ Hamer นะคะ แข็งแรงลงตัวนะคะ ดุดันจริง ๆ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ หล่อแบบดุดันจริง ๆ นะคะ หล่อมาก ๆ เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ ด้านท้ายกันบ้างนะคะอันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าค่ะอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาสวย ๆ เลยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเติมชุดกาฝาท้ายได้นะคะ แต่อันนี้ลูกค้าอย่า request นะคะ อยากให้เห็นนะคะว่าเป็นรุ่น Wildtrak นั่นเองนะคะ ก็มีอะคริลิกคำว่า 4x4 นะคะ แล้วก็คำว่า Wildtrak ด้านหลังนะคะในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เรามีการเปลี่ยนนะคะ เราก็มีการคืนลูกค้านะคะ ก็จะอยู่ที่ท้ายกระบะนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับคันนี้ที่แนนปรับเปลี่ยนนะก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ก็จะเป็นชุดกันชนเหล็กนั่นเอง ชุดกันชนเหล็กของ Hamer เช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ powder coat นะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ตรงกลางสามารถเพิ่มเติมในส่วนของบอลลากเรือได้นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ ดูแข็งแกร่งดุดันนะคะ เข้ากับ roll bar นะคะ ลงตัวมากๆนะคะ สีรถนะคะ ดูสวยจริง ๆนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับคันนี้นะคะ คันนี้มีไฮไลท์เยอะมากๆนะคะ ดูเรียบๆแบบนี้แต่แต่ละจุดนะคะ หล่อจริง ๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของงานท่อคู่นั่นเองนะคะ เป็นท่อคู่ปลายไทเทเนียมนะคะ แบรนด์ JTC นั่นเองนะคะ เป็นท่อ ที่มีการติดตั้งมาตั้งแต่พักกลางจนถึงด้านหลังนะคะแล้วก็ทำเป็นในส่วนของการจัดทรงนะคะ เป็นตัว Y นะคะเว้าตำแหน่งของล้อยางอะไหล่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเสียงรถจะดูทุ้มขึ้นนะคะ อัตราคันเร่งนะคะ เหยียบแล้วเร้าใจนะคะ เหยียบมันแน่นอนนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็หล่อลงตัวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กับราคาค่าตัวที่ 1,314,000 บาท การตกแต่งพรีเมียมแบบนี้นะคะ ดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็มีไฟ ambient light ด้วยนะคะ มาพร้อมกับจอกลางขนาด 12 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วยนะคะ เช็คสถานะต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มี Ball Drive Mode นะคะ สามารถลุยไปกับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบ 4 low 4 high นะคะ ลุยในการใช้งานแบบออฟโรดต่างๆนะคะ เพียงแค่หมุน Ball Drive Mode ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ ลุยแบบออฟโรดได้เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ 210 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็การตกแต่งแบบพรีเมียมแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลล์แนนได้เลยนะยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าสามารถทัก QR code เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ของแนนจะอยู่ด้านบนนะคะ เบอร์ของแนนค่ะ 098 ค่ะ 464 2364 ค่ะ Line ID ค่ะ earl_ ค่ะ nan9779 แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยจะมี QR code แปะไว้ที่ท้ายคลิปด้วย สแกน QR code ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการและตอบคำถามให้กับลูกค้าทุกรุ่นนะคะ แล้วก็การตกแต่งทุกแบบทุกสไตล์อยากได้แบบไหนทักมาได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรฟอร์ด by Nanny ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีการตกแต่งสวยๆเท่ๆมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมอีกค่ะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ